สวัสดีครับ
คือหน่อยนะครับ
พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ
ประมาณนี้ 30 อันนั้น 80 ครับ
มันคนละสีเนี่ย
มีความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับช่าง
คือโรงรถ แล้วก็คำนวณให้หนู หนูก็ซื้อตามคำนวณเด้
ช่างพูด
หนูซื้อตามที่คำนวณให้หนูเด้ ถูกบ่ อย่าสะเฮ็ดหน้าสงสัยนะไอ้
ไม่ เออ
ปกติมัน
บ่ บ่
อ๋อ 200 200 ตาราง 200 ทั้งหมด ทั้งหมด
บ่ บ่
บ้านหมดหลัง
คิดในใดเฮ็ดขึ้นมาลงป่านี่นะ
อันเอามาผัด 80 กับ 30 มัน 110 ปกติมันรวมแล้ว 200 ครับ
ไม่ลองเหรอ
ลองเลยไหมครับ
ผมก็เลยเฮ็ดคือ
ลองดูลองจะหน่อยนะ
สงสัย
เออ ลองก็ลอง
เดี๋ยวมันมีในกล้องอันนั้นนะ กล้องอันนั้น
กระดาษเหรอ ของตู้เย็นเหรอ
กล่องกระดาษมีอยู่ครับ
ลอง ลองเอา
กล่องกระดาษตู้เย็นนั่นไง
วิศวะอันคำนวณเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
พอไหมคะ
สิบ่ได้ซื้ออีกบ่ครับ
สงสัยสิได้ซื้ออีกครับ
โอ้ ตัวนี้ตัวเฮงเลยนะ
สิได้ซื้ออีก
ซุปเปอร์สตาร์นะนี่นะ
เอามากี่ตารางครับนี่
โอ้
เอาง่ายๆ
เมตร อันนั้น 80 กล่องก็ 80 ตารางเมตร เป็นตัวเลขกลมๆ นี่ 30 กล่องก็ 30 ตารางเมตร เอาตัวเลขกลมๆ ดิ กล่องละ 1 ตาราง
บ่ แต่ก่อนเราก็เก่งอยู่ครับ แต่ว่าช่วงหลังมาก็ตั้งแต่เมียตี
กล่องละ 1 ตารางใช่ไหม
100 กว่า
200
เพราะกล่องหนึ่งตารางหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตีเป็นตัวเลขกลม
ตั้งแต่มีเมียตีมานี่ก็ยังเลอะเลือนนะ
30
โอเค
80 30 110 ตาราง
110 ตาราง
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง salina หนูนานะคะ
อีกหน่อยวะนนท์
อีกหน่อยเหรอ
เออ ให้หลังคามันเนี่ยเข้ามา เพราะเราจะไปลงไอ้ขยับนั่นน่ะ
ต้องเขาเอามาตื่นให้ปีใหม่ขายดีเด้อ
อืม
ได้ลายเก่า
มีปัญหา
เด็ก เออ
มาเบิ่งหนู มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ว่าเลือกสีอะไร
ได้ อ่า
ตื่นเต้นอะ อยากเห็นตอนปูเสร็จนะ ตื่นเต้นอยากเห็นตอน
เออ นี่แหละ
ตอนทำเสร็จ
บ่ได้ดอกครับ อันช่างนี่นั่น ใจเย็นๆ ครับ
อันนี้แล้วเหรอ
นะ ผมว่าช่างนี่ต้องใจเย็นๆ นะครับ
ช่องไหน ช่องไหน
ช่องช่างเดี่ยวครับ กับช่องคุณหนูนาครับ
กับคุณนา
หนูนา salina
อะไรคะ
ช่องไหนผมถาม
ช่องหนูนา salina salina หนูนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
ให้ตามทั้งโกลบอลเฮาส์นะ เข้าออกเข้าออกทุกวันเลยเนี่ย เป็นลูกค้า
ผมไม่ใช่โกลบอล
เนี่ย
ผมไม่ใช่โกลบอล
ฮะ โฮมโปรบ่ โฮมโปร ตัวนี้เป็นโรงรถแม่นบ่
กาแฟรุ่นใหม่หรือเปล่า
เออ เอาเลย เอาเลย ไหน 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 โอ้ ไหน ไหน ไหน
น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ
เฮ้ย แม่นบ่ สีคือกาแฟแท้ ลองเบิ่งแม่
ผมนึกว่ากาแฟ
เฮ้ย แต่ขี้ อัน ขี้เขียดอันนั้น เจ้าก็ยังกินเขียดนาว แม่นาวนะแม่
โอ้
ลายครับ
ฝั่งนี้ก็ได้
FC บอกว่าวันนี้ช่างดงหล่อครับ
ลุงยังบ่ได้ตัดผมเลยครับ
ใส่เสื้อลาย
ลุงมาตัดผม ครับ ขอบคุณครับที่ชม
แหม แล้วนะมาอยู่นี่ก็คำเว้าคำจาก็ดีขึ้นมาหลาย เสียอย่างเดียวสมองจำบ่ค่อยอยากได้เป็นหยังไง ตั้งแต่เมียตีนี่ นี่ครับ ก็ย้อนไปนำผมมาแล้ว เมียจังเพิ่นจังตีก็ได้ ดีขึ้น ดีขึ้นหลายครับ ดีขึ้นหลาย พัฒนา อีก 4 ปีข้างหน้านี่ ได้ลง อบต. แน่นอนเลย
ผมบ่ได้มักปานนั้นป๋า
โอ้ แม่นแล้ว เอาแต่เงินเขานะ
ผมชอบอิสระ
อิสระ หมายความว่าไงเนาะ
ลง อบต. มันได้เลย ตีลายอยู่หั่นเลยนะ
ตัวนั้นอีกต่างหากมันบ่ครับ
ตัวนี้ 80
80 ใช่ไหม ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 30 กล่อง 30 ตัวนั้น 80 เนาะ อัสดง มาโจมนี่ลงเนาะ
บ่ได้เฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะ
ไม่ มาโจมลงซอยเพิ่นแม่ บ่บังครับ ดูราเกรด อัสดง อันดูราเกรดกับยี่ห้ออื่นนี่อันใดดีกว่ากัน
อันใดครับ
กระเบื้องนี่ไหม
ดูราเกรด ครับ ดีแล้ว กระดาษแล้วมันดี
อันคิดว่ามื้อใดสิได้ปูกระเบื้องนี่
อีกสัก
มื้อมันแล้วทุกอย่างแล้วตอนนี้ปู
พุ้นละครับ ไอ้มันต้องให้ฝ้าแล้วก่อน
บ่ ปูก่อนก็ได้
เดี๋ยว
เว้ามันมีปัญหานะประเดี๋ยว แล้วเรื่องอะไร
ค่อยสิซื้ออันแผ่นแหละ ซื้ออันผ้าอันนั้นก็ได้
ลองเอา
เออ บ่ยาก
บ่มีปัญหา อีกสัก 3-4 วัน
โอเค โอเค
3-4 วันนะ
3-4 วัน
13 42
บาดนี้ ว่ามันแม่นแนวบ่ เขาข้องใจนะ ว่าช่างน้ำหน้าแบบนี้สิปูกระเบื้องได้อยู่บ่ <laughs> คนรูปหล่อๆ แบบนี้นะ ดู
ค่อยปูไปนี่ละ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
เริ่มบรรเลงแล้วครับ เที่ยงธรรมคอนสตรักชั่น รถมิกบ่อยากดีบ่ ปูนมันเป็นแบบนั้น
บ่นะ มันตีเข้ามันบ่ได้
ยังบ่เข้ากันเนาะ เออ มันนั่นน่ะ เขาเอิ้นมิกบ่ดี
มาก่อนเลยนะ
เออ
ยังบ่ได้
เครื่องมิกบ่คือมิกตัวนั้นเนาะ มิกตัวนั้นมันหมุนติ้วเลย มวยมิกตัวนั้นนะ หมุน
เสือลงมาป่าเออนี่
เสือหยัง
เสือลงมากับวัดป่า
เสือแมวบ่
ครับ
เจ้าไปนอนอยู่ไสเมื่อคืน
ผมไปสูบน้ำใส่นา
อ๋อ
มันมาหากินอยู่ในไฮ่นาผมอ่ะ
สงสัยมาหากินเขียดกินหยังเนาะ
เพราะว่าช่างใหญ่ผมจะได้ตัวนึงเนี่ยผม ตอนนั้นเกี่ยวข้าวอ่ะ มันลงมา
อ๋อ
มันลงมาวัดป่านะครับ ตัวยาวขนาดนี้ล่ะ กระด้องจ้ามจ้ามไป โอ้ย ผม
เสือบ่หรือเขียด
เขียด เสือ
เขากระด้องเนาะ มันก็แล่นธรรมดาเนาะ นะครับ พอดี กระเบื้องก็เข้าหน้างานนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ สวัสดีครับ